ชาวปาเลสไตน์ในกาซาทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ถือภาชนะขนาดต่างๆรุมเบียดเสียดกันเข้าไปรับอาหารฟรีในค่ายผู้ลี้ภัยท่ามกลางผู้คนที่ตกอยู่ในภาวะสิ้นหวังมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากอาหารและก็สิ่งของจำเป็นแล้วชาวกาซายังขาดแคลนน้ำสะอาดส่วนใหญ่ต้องต่อแถวกลางแดดร้อนจัดนานหลายชั่วโมงเพื่อรอรับน้ำสะอาดที่มีคนนำมาแจกจ่าย เบื้องต้นตอนนี้ชาวกาซาประสบปัญหาขาดแคลนอาหารและก็น้ำรวมไปถึงสิ่งของจำเป็นอย่างรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่อิสราเอลปิดกั้นการส่งความช่วยเหลือเข้าสู่ดินแดนกาซานานร่วมสามเดือน ซึ่งแม้ตอนนี้จะอนุญาตให้รถบรรทุกความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในกาซาได้แล้วแต่ปริมาณความช่วยเหลือที่เข้าไปยังคงไม่เพียงพอสำหรับประชาชนกว่าสองล้านคนที่อาศัยอยู่ในกาซา โดยเมื่อวานนี้มีรายงานว่าชาวกาซาเสียชีวิตแล้ว สี่สิบเอ็ด คนจากปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลโดยมากกว่าครึ่งหนึ่งเสียชีวิตระหว่างรอรับความช่วยเหลือ ขณะที่ยอดรวมผู้เสียชีวิตนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า ห้าหมื่นห้าพัน คนแล้วครับ